สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับมาติดตามกันต่อสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสาม วันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกนาฬิกา ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นแมตช์ที่สามของการแข่งขันรายการนี้ในรอบแบ่งกลุ่ม สำหรับทีมชาติไทยแล้วเนี่ยคุณผู้ชม ถึงจะชนะญี่ปุ่นในแมตช์นี้ ก็จะไม่มีสิทธิ์ผ่านเข้ารอบแล้วเพราะว่าเราแพ้กันมาสองแมตช์แล้วนะครับโดยที่แพ้รอบแรกก็คือให้กับอียิปต์ไป สามต่อหนึ่ง เซตแพ้รอบที่สองให้กับเม็กซิโกไป สามต่อศูนย์ เซตเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยตอนนี้ไม่มีแต้มเลย ส่วน คนที่ได้แต้มเยอะสุดเนี่ยนะครับจะเป็นทีมชาติญี่ปุ่นรองลงมาจะเป็นอียิปต์ แล้วก็รองมาจะเป็นเม็กซิโกเม็กซิโกกับอียิปต์เนี่ยจะห้ามห่านกันเพื่อผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายส่วนญี่ปุ่นนั้นแน่นอนว่าเข้ารอบแน่ๆนะครับ ส่วนทีมอื่นก็เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมซึ่งการแข่งขันในวันที่ยี่สิบเนี่ย จะเป็นแมตช์สุดท้ายของแต่ละทีมแล้วก็ไปรวมคะแนนแล้วก็ดูคะแนนจัดอันดับ หนึ่งถึงสี่ ในแต่ละกลุ่มซึ่งอันดับหนึ่งอันดับสองจะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้าย ส่วนอันดับสามอันดับสี่ในกลุ่มนั้นจะถูก คัดออกแล้วก็นำมาจัดอันดับ เก้าถึงสิบหก นั่นเองครับเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยก็ยังมีโอกาส ถึงจะตกรอบไปแต่ว่ายังมีโอกาสในการที่จะแข่งขันเพื่อจัดอันดับ เก้าถึงสิบหก ถ้าเกิดว่าเราได้อันดับ เก้า ขึ้นมาคุณผู้ชมก็ถือได้ว่าไม่ได้ขี้เหร่สักเท่าไหร่นะครับสำหรับในการแข่งขันรายการนี้ก็เอาใจช่วยทีมสาวไทยต่อไปนะครับ ในเรื่องของการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โปรแกรมการแข่งขันทั้งหมด แปด คู่ดังนี้ คู่แรกจะเป็นเซอร์เบียกับโปแลนด์ เวลา เที่ยงคืนหรือว่าศูนย์นาฬิกา อีกสนามหนึ่งนะครับ เวลาศูนย์นาฬิกาเหมือนกันอิตาลีพบกับบราซิล คู่ต่อมานะครับจะเป็นอาร์เจนตินาพบกับจีนเวลา สามนาฬิกาหรือตีสามนะครับ แล้วก็อีกสนามหนึ่งก็แข่งเวลา สามนาฬิกาตีสามเช่นเดียวกันก็คือโดมินิกันกับตูนิเซีย คู่ต่อมาเป็น ยู เอส เอ กับ เนเธอร์แลนด์แข่งเวลา หกนาฬิกา อีกสนามหนึ่งก็จะเป็นทีมชาติไทยพบกับญี่ปุ่นแข่งเวลา หกนาฬิกา คู่ต่อมาจะเป็นตุรกีพบกับคิวบาแข่งเวลา เก้านาฬิกา และอีกสนามหนึ่ง จะเป็นเม็กซิโกพบกับอียิปต์แข่งเวลา เก้านาฬิกา นี่ก็คือโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดนะครับแข่งขันทั้งหมดตรงนี้ก็คือแปดคู่สำหรับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม หกหกแข่งจบแมตช์นี้นะครับครบสามแมตช์ทุกทีมชาติพอดีแล้วก็ไปดูเรื่องของตารางคะแนนจัดอันดับตามที่แอดมินได้บอกไป ก็ดู ทีมไหนนะครับ ที่มีคะแนนดีที่สุดไล่ลงมา ห หนึ่งถึงสี่ ทีมไหนที่มีคะแนนดีที่สุด หนึ่งถึงสอง อันดับในกลุ่มนั้นก็จะถูกคัดไปเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายส่วนอันดับสามอันดับสี่ของกลุ่มนั้น ก็จะตกรอบมาเพื่อนำมารวมกันแล้วก็จัดอันดับ เก้าถึงสิบหก นั่นเอง ทีนี้นะครับคุณผู้ชมการแข่งขันญี่ปุ่นกับทีมชาติไทยแอดมินก็จะมีลิงก์แปะเอาไว้คอมเมนต์ ใต้คลิปแล้วก็ใต้คำบรรยายสามารถที่จะกดเข้าไปชมโดยตรงได้เลยนะครับไม่ต้องไป search หาก็คือลิงก์เนี่ยมันไปที่คลิปการถ่ายทอดสดการแข่งขันตามวันเวลาที่กำหนดเลยคุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปเหมือนปกติที่เคยทำนะครับ ทีนี้แอดมินพาไปดูตารางคะแนนอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ กลุ่ม A ญี่ปุ่นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับแข่งสองแมตช์ชนะทั้งสองแมตช์มีห้าแต้ม อันดับสองเป็นอียิปต์แข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสี่แต้มได้มาเพิ่มอีกแต้มหนึ่งนะครับจากการแพ้ญี่ปุ่นไปสองต่อสามเซต อันดับสามเป็นเม็กซิโก แข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มสามแต้มได้มาจากการชนะทีมชาติไทยไปนั่นเองในวันนี้ ส่วนทีมชาติไทยนะครับแข่งสองแมตช์แพ้ทั้งสองแมตช์ไม่มีแต้ม สำหรับกลุ่ม A นี้นะครับฟันธงได้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเข้ารอบชัวร์แน่นอนแล้วนะครับส่วนอียิปต์แล้วก็เม็กซิโกเนี่ยนะครับก็ต้องมาดูกันอีกทีนะคุณผู้ชมว่าสำหรับอียิปต์แล้วก็เม็กซิโกเนี่ยทีมไหนจะได้เข้ารอบเพราะว่าเขาต้องเจอกันในแมตช์ที่สามแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับส่วนทีมชาติไทยตกรอบชัวร์แน่นอนนะครับ ต่อมากลุ่ม B กลุ่ม B บราซิลมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับพร้อมกับอิตาลีแข่งสองแมตช์ชนะทั้งสองแมตช์อิตาลีแล้วก็บราซิลมีทั้งหมดหกแต้มเท่ากันส่วนโดมินิกันแล้วก็ตูนิเซียนะครับ ไม่มีแต้มแน่นอนว่ากลุ่ม B นี้บราซิลแล้วก็อิตาลีเข้ารอบชัวร์ส่วนโดมินิกันแล้วก็ตูนิเซียเนี่ยนะครับคือ ตกรอบแน่นอน ต่อมากรุ๊ป C นะครับสำหรับกรุ๊ป C นี้คุณผู้ชมถือได้ว่าได้ลุ้นกันทุกทีมชาติเลย เนื่องจากว่ามีการแข่งขันกันไปแล้วเนี่ยคนละสองแมตช์ แล้วทั้งแพ้ชนะ อย่างละหนึ่งคุณผู้ชมทำให้คะแนนเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะครับทีนี้เนี่ยก็ต้องมาวัดกันที่แมตช์สุดท้ายคือวันพรุ่งนี้ทั้งเซอร์เบียจีนโปแลนด์แล้วก็อาร์เจนตินานะคุณผู้ชมก็คือแข่งสองชนะหนึ่งนะครับมีสามแต้มเท่ากันทั้งหมดเลยทีนี้ก็ต้องมาดูอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของจำนวนการแพ้ชนะเซตเนี่ยนะครับว่าเป็นอย่างไรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับกลุ่ม C นี้ลุ้นกันที่แมตช์สุดท้ายนะครับยังไม่มีการ confirm ว่าทีมไหนจะได้เข้ารอบหรือว่าตกรอบนะครับ ต่อมากลุ่ม D ครับ กลุ่ม D ตอนนี้นะครับมีตุรกีรั้งอันดับที่หนึ่ง แข่งสองชนะสองนะครับมีห้าแต้ม อันดับสองคือเนเธอร์แลนด์แข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสี่แต้มเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับได้มาแต้มหนึ่งจากการ แพ้ตุรกีไปสองต่อสามเซตนะครับแล้วก็อันดับสามเนี่ยจะเป็น ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกานะครับแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มส่วนคิวบานะครับตอนนี้ไม่มีแต้ม สำหรับการ confirm ก็คือตุรกีเนี่ยนะเข้ารอบแน่นอนแหละนะครับเท่าที่ดูแล้ว ส่วนเนเธอร์แลนด์กับ ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับก็ต้องมาดูกันแมตช์สุดท้ายคุณผู้ชม ส่วนคิวบานะครับตกรอบชัวร์แน่นอนสำหรับกลุ่ม D นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับการสรุปผลคะแนนนะครับล่าสุดซึ่งเป็นวันที่สองของการแข่งขันนะครับซึ่งทุกทีมชาติเนี่ยนะครับก็คือแข่งขันกันครบทั้งสองแมตช์มีแข่งขันกันทั้งหมดสามแมตช์นะคุณผู้ชมก็ต้องมาวัดกันนะครับในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่แอดมินนะครับได้แจ้งไปก็คือตกรอบชัวร์นะครับมีคิวบา โดมินิกัน ตูนิเซีย แล้วก็ทีมชาติไทยตกรอบชัวร์แน่นอน น้องเฟิร์นนะครับสำหรับ top skill เรื่องของเกมรุกเขาก็ยังมีอันดับโลกที่ไม่ได้ขี้เหร่มากนะ เขาก็ติดอยู่ที่อันดับ สิบหก นะครับสำหรับ Best Attacker นะครับหรือว่าผู้เล่นเกมรุกยอดเยี่ยม ก็คือทั้งหมด สิบหก ทีมชาติเนี่ยนะครับ มีผู้เล่นเกมรุกเนี่ยประมาณ ห้าสิบหกสิบ คนน่ะน้องเฟิร์นก็ยังติด สิบหก อ่ะคุณผู้ชม ในขณะที่ทีมเนี่ยแพ้ขนาดนี้นะครับ ก็ทำไปได้เนี่ยนะครับ สิบเจ็ด แต้มนะ คนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดตอนนี้ก็ยังเป็นอียิปต์นะครับ เบอร์ ยี่สิบสอง นะเขาทำได้ สามสิบแปด แต้มนะครับรองลงมาจะเป็นตุรกีแล้วก็อิตาลี ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เราพอที่จะมี skill ค่อนข้างดีหน่อยก็คือการรับเสิร์ฟ การรับเสิร์ฟจากตัวรับอิสระหรือว่าลิเบโรของเรานะครับ ก็สามารถที่จะมี top skill ในเรื่องของการรับเสิร์ฟเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะพอใช้นะครับ อยู่ในอันดับประมาณ สิบสี่ ของโลกมั้งนะครับ อันนี้เป็น top score นะครับ นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะผู้ชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลวอลเลย์บอลและกีฬา สวัสดีครับ